สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราจะมาสปอยหนังที่เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งค่ะ ที่ตกเป็นเป้าหมายของแก๊งอันธพาลและผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความเป็นและความตายอยู่ใกล้กันเพียงแค่เอื้อมนำแสดงโดยออมแทกูและจอนยอบินหรือทนายฮงชายองที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองค่ะ ในเรื่องที่มีชื่อว่า Night in Paradise คืนดับแดนสวรรค์ เรื่องราวจะบู๊เดือดเลือดสาดแค่ไหนมารับชมกันได้เลยค่ะ ตัวเอกของเราค่ะ แทกูชายหนุ่มผู้เป็นมือหนึ่งในแก๊งอันธพาลกำลังต่อรองกับหัวหน้าแก๊งคนหนึ่งเพื่อนำพรรคพวกของเขาที่ถูกคนในแก๊งนี้เล่นงานจนอ่วมกลับไป แล้วการเจรจานั้นค่ะก็สร้างความประทับใจในตัวแทกูต่อประธานโด และได้ทาบทามให้เขามาทำงานด้วย แต่ด้วยความที่ซื่อสัตย์ที่มีต่อลูกพี่เขาเขาจึงได้ปฏิเสธไปค่ะ เมื่อเสร็จธุระแล้วเขาจึงไปรับพี่สาวและหลานสาวกลับบ้าน พวกเขาพูดคุยกันด้วยความคิดถึง เขาส่งพี่สาวและหลานสาวขึ้นรถและบอกว่าให้ไปรอที่บ้าน แทกูเอาของขวัญวันเกิดให้กับหลานสาว เด็กสาวดีใจมากที่ได้รับของขวัญจากน้าชายที่รักและเป็นห่วงเธอมาก จากนั้นค่ะเขาจึงไปรับยาให้พี่สาวที่กำลังป่วย และได้พูดคุยกับหมอ หมอได้บอกว่าพี่สาวของเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน และเขาต้องสะสางชีวิตด้านมืด เพื่อดูแลพี่สาวและหลานสาวต่อไป แน่นอนว่าคือสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของแทกูค่ะและภาพก็ตัดมาที่ถนนที่เกิดอุบัติเหตุแทกูอยู่ที่นั่น พร้อมใบหน้าที่โศกเศร้า ใช่แล้วค่ะ พี่สาวและหลานสาวสุดที่รักของเขาได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับมาด้วยอุบัติเหตุนี้นั่นเอง ในงานศพพี่สาวและหลานสาวของเขา ก็มีหัวหน้าแก๊งเข้ามาเคารพศพเขาสวมกอดแทกูและพูดคุยกับเขาด้วยความเห็นใจ และบอกว่าประธานโดมันไม่น่าทำแบบนั้น และเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน พอพูดจบค่ะแทกูจึงอาสาเข้าไปพูดคุยกับประธานโดด้วยตนเอง ความขัดแย้งจากงานก็ได้พรากสิ่งที่เหลืออยู่ของแทกูไป และเขาก็คิดว่านี่มันคือฝีมือของประธานโดแน่ๆ ในห้องซาวน่าค่ะแทกูได้นั่งคุยกับประธานโดในห้องกับเขาแค่สองคน ประธานโดเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและบอกกับแทกูว่าเขาจะหาคนมาลงโทษให้ได้แทกูบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว และขอตัวออกไปราดน้ำเย็นสักหน่อย ดูเหมือนประธานโดเนี่ยไว้ใจแล้วก็ต้องการให้แทกูมาอยู่กับเขามากๆเลยทีเดียวค่ะ แทกูราดน้ำลงบนตัวด้วยความเยือกเย็น พวกนักเลงก็มองดูอยู่ไม่ห่างจากนั้นเขาจึงเอามีดที่เตรียมมาค่อยๆจัดการพวกนั้นทีละคนทีละคนรวมถึงประธานโดด้วย เมื่อฆ่าพวกนั้นเสร็จค่ะเขาจึงขับรถออกไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ แทกูได้เข้ามาพบกับหัวหน้าหยาง ลูกพี่ของเขาเอง เขาได้ถามไทยว่าเป็นยังไงบ้าง และเขาก็ได้มอบกระเป๋า โทรศัพท์ และเงินสดให้กับแทกู และบอกให้เขาไปหลบที่เกาะเชจูสักพัก แล้วค่อยหนีไปรัสเซียเพราะแทกูเนี่ยสร้างเรื่องใหญ่ไว้ หลังจากที่เขาออกเดินทางค่ะ ทางฝั่งแก๊งอันธพาลก็ตีรันฟันแทงกันเลือดสาดเลยทีเดียว เมื่อเขาถึงเกาะเชจูค่ะ ที่นั่นเขาได้พักอยู่ที่บ้านของอดีตนักเลงที่เกษียณมาขายอาวุธ และจับปลาบังหน้า เขาต้องดูแลหลานสาวคือแจยอน ดูเหมือนเธอไม่อยากข้องเกี่ยวกับพวกอันธพาล ด้านหัวหน้าหยางค่ะ ที่พยายามจับตัวหัวหน้ามาก็หัวเสียที่พวกลูกน้องของเขาจับตัวมาไม่ได้ และข่าวร้ายก็คือประธานโดค่ะ ที่แทกูพยายามฆ่าเขายังไม่ตาย และก็มีโทรศัพท์จากหัวหน้ามาเข้ามาค่ะ เขาขู่หัวหน้าหยางที่ทำให้เรื่องมันบานปลาย เพราะความคิดที่อยากจะเป็นใหญ่ และเขาก็ได้ไปหาลูกน้องของเขาที่จัดการลูกน้องของหัวหน้าหยางได้สำเร็จและตัดชิ้นส่วนให้หัวหน้าหยางเป็นของขวัญ แทกูค่ะที่กำลังนอนหลับเขาได้ยินเสียงปืนจึงออกมาดูปรากฏว่าเป็นแจยอนหลานสาวของอดีตนักเลงเธอกำลังจะยิงตัวตายแทกูเห็นดังนั้นค่ะจึงพยายามห้ามเธอแต่ปืนนั้นไม่มีกระสุน ด้านหัวหน้าหยางค่ะที่ได้รับของขวัญเป็นชิ้นส่วนของลูกน้องตัวเองเขาไม่รู้จะทำยังไงเลยมาพบกับผู้กองเพื่อขอความช่วยเหลือและให้เขาช่วยพูดกับหัวหน้ามาเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะแทกูเดินออกมาสูดอากาศก็พบว่าเจยอนนอนอยู่ในรถสภาพใกล้ตายลุงของเธอรีบฉีดยาให้เธอและพาไปที่โรงพยาบาลทันทีจากนั้นค่ะพวกเขาจึงพูดคุยกันถึงเรื่องอาการของเจยอนว่าเธอเป็นโรคร้ายแรงและก็มีโอกาสรอดน้อยมากๆด้านหัวหน้าหยางที่มาพบกับหัวหน้ามากับผู้กองที่ร้านอาหารตามนัดค่ะผู้กองขอให้หัวหน้ามายกโทษให้หัวหน้าหยางกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่หัวหน้ามาไม่ยอมผู้กองเริ่มขึ้นเขาอยากเลื่อนขั้นแต่เพราะความขัดแย้งของสองแก๊งอาจจะทำให้เขาไม่ได้เลื่อนขั้น เจยอนที่ฟื้นขึ้นมาค่ะก็พบว่ามีแค่แทกูที่อยู่กับเธอลุงของเธอกลับบ้านเพราะลูกค้ามาเจยอนเปลี่ยนเสื้อผ้าและออกจากโรงพยาบาลทันทีในระหว่างทางค่ะพวกเขาแวะกินข้าวและพูดคุยถึงเรื่องที่เธอนั้นยิงปืนเก่งที่เธอทำเพราะอยากฆ่าบางคนเธอชักชวนให้เขากินโซจูแต่แทกูก็ปฏิเสธเพราะเขากลัวมีด่านแต่เจยอนบอกว่าไม่มีด่านหรอกภาพก็ตัดมาที่จู่ๆก็มีด่านค่ะแทกูลงไปเป่าเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์และเจยอนตอนนี้กำลังเมาและอาละวาดแทกูค่ะได้ติดต่อไปหาหัวหน้าหยางแต่ก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้และเขาก็บอกว่าติดต่อพวกลูกน้องไม่ได้เลยหัวหน้าหยางจึงบอกให้เขาเตรียมพร้อมและจะติดต่อกลับไป และภาพก็ตัดมาที่ห้องอาหารค่ะผู้กองแนะนำให้หัวหน้าหยางจับตัวแทกูให้หัวหน้ามาและโยนความผิดให้เขาทั้งหมดเพื่อสะสางเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกลับมาถึงบ้านค่ะก็พบว่ามีรถจอดอยู่และก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากในโกดังลุงของแจยอนโดนพวกที่มาซื้ออาวุธเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บทันใดนั้นเองค่ะก็มีพวกมันคนหนึ่งยิงเข้ามาในโกดังจึงทำให้ลุงของเธอบาดเจ็บปางตายเธอได้ยินเสียงปืนจึงรีบเข้ามาดูเธอร้องไห้ฟูมฟายและลุงของเธอก็ได้ตายจากเธอไปด้านแทกูค่ะที่เข้ามาพร้อมเธอก็ได้จับตัวหัวหน้าของพวกนั้นไว้แต่มันดันขัดขืนเธอทั้งโกรธทั้งเสียใจเลยกระหน่ำยิงพวกนั้นตายไปหลายศพแต่หัวหน้าของมันดันหนีไปได้ค่ะแทกูบอกให้เธอรีบหนีแต่ตอนนี้แจยอนเสียสติแทกูพาเธอขึ้นรถแต่เธอก็โวยวายและกำลังจะช็อกแทกูจึงให้เธอกัดที่มือเพื่อช่วยเหลือเธอจากนั้นค่ะพวกเขาก็ขับรถมาถึงรีสอร์ทญาติของแจยอนแต่เธอก็ไม่ได้บอกว่าลุงของเธอนั้นตายแล้วตกดึกทั้งคู่ก็ได้นั่งคุยกันแจยอนที่บอกว่าเธอนั้นเหลือเพียงตัวคนเดียวก็เล่าให้ฟังว่าเพราะลุงของเธอทำให้เธอต้องเสียครอบครัวที่จริงแล้วเธอเกลียดลุงของเธอมากแต่เมื่อลุงของเธอตายเธอกลับไม่มีความสุขเลยแทกูมาส่งเธอที่ห้องค่ะเธอชวนให้แทกูมีอะไรด้วยแบบทื่อๆเธอไม่มีอะไรจะเสียเพราะเดี๋ยวเธอก็ตายแต่แทกูปฏิเสธเธออึ้งและเขาก็เดินออกไปและเช็คความปลอดภัยให้กับเธอรุ่งเช้าค่ะพวกเขาออกมากินข้าวร้านที่เธอเคยพามาแทกูกินอย่างอร็ดอร่อยและก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาเริ่มสนิทกันมากขึ้นเพราะเหลือเพียงกันและกัน เมื่อกลับมาถึงรีสอร์ทค่ะแทกูบอกว่าจะไปสนามบินแต่แจยอนบอกว่ามันแปลกๆนะเพราะแทกูเองก็ติดต่อพรรคพวกของตัวเองไม่ได้เธอจึงรั้งไม่ให้เขาไปแต่ก็ไม่สำเร็จแทกูค่ะขับรถมาจนถึงสนามบินจินซองลูกน้องของแทกูค่ะโทรมาบอกว่าพวกเขาโดนหักหลังหัวหน้าหยางขายพวกเขาทุกคนไปแล้วแทกูได้พบกับหัวหน้าหยางและหัวหน้ามาที่มาด้วยกันเขาจึงวิ่งหนีและพวกนั้นก็วิ่งตามเขามาและก็เปิดศึกทันที พวกนั้นมากันจำนวนมากค่ะแต่ด้วยความเก่งของแทกูเขาหนีได้ทันและก็พวกนั้นค่ะขับรถไล่ล่าเขาและมีรถพวกมันขับมาเบียดจนคว่ำไปหนึ่งอีกคันหนึ่งไม่รอช้าค่ะขับมาชนรถของแทกูจนเสียหลักและรุมทำร้ายหวังจะฆ่าเขานัวกันอยู่ได้สักพักค่ะแทกูได้โอกาสจึงขับรถหนีไป หัวหน้ามาที่หัวเสียค่ะเขาจับตัวแทกูไม่ได้จึงตีไปที่หน้าของหัวหน้าหยางแหกหัวหน้าหยางบอกว่าเราควรใช้ประโยชน์จากลูกน้องของแทกูที่กำลังบาดเจ็บและภาพก็ตัดมาที่แทกูค่ะเขากลับไปยังรีสอร์ทแต่ก็ไม่พบแจยอนเขารีบโทรหาเธอปรากฏว่าเธอนั้นกลับไปที่บ้านเพื่อจัดการศพของลุงแทกูใจเสียมากจึงตะคอกเธอให้รีบกลับมาทันใดนั้นค่ะก็มีเสียงรถเข้ามาที่บ้านและภาพก็ตัดไปที่แทกูที่กำลังรีบไปหาแจยอนที่บ้านหัวหน้าหยางโทรหาเขาแทกูเค้นถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นกับเขาแต่ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นเพราะเขานั่นเองหัวหน้ามาคุยต่อค่ะเขาบอกว่าอย่าให้คนบริสุทธิ์ต้องตายไปมากกว่านี้เลยรีบมาที่นี่ซะไม่งั้นทั้งลูกน้องของเขาและแจยอนต้องมีอันตรายด้านหัวหน้ามาค่ะพูดคุยกับแจยอนว่าเขาเนี่ยเคยเจอเธอตั้งแต่เธอยังเด็กและเธอก็ต่อปากต่อคำและก็บอกว่ารีบๆฆ่าเธอให้มันจบๆไปยังไงเธอก็ตายอยู่ดีแทกูค่ะที่มาถึงที่บ้านพวกอันธพาลดักรอเขาและรุมกระทืบเขาอย่างโหดเหี้ยมและก็พาตัวเขาไปหาหัวหน้ามากับหัวหน้าหยางในโกดังตอนนี้แทกูที่ถูกซ้อมหนักปางตายค่ะเขาเป็นห่วงแจยอนมากจนโดนหัวหน้ามาเข้ามาตัดบทแทกูทวงสัญญาที่หัวหน้ามาให้ว่าถ้าเขามาให้ปล่อยจินซองไปซะแต่ว่าจินซองตอนนี้ค่ะได้ถูกลูกน้องของหัวหน้าหยางเล่นงานไปเรียบร้อยแล้วหัวหน้ามาโมโหมากแต่ด้านหัวหน้าหยางก็บอกว่าเขาปล่อยจินซองไว้ไม่ได้เพราะเขาภักดีกับแทกูมากหัวหน้าหยางก็เอาแต่โทษแทกูว่าเป็นเพราะเขาทุกคนเลยซวยกันหมดและกระหน่ำต่อยหน้าแทกูจนปางตายตอนนี้หน้าเขาเละไม่เหลือหมดสภาพสุดๆค่ะความจริงอีกเรื่องหนึ่งปรากฏขึ้นสรุปคือประธานโดเป็นคนให้ลูกน้องไปสืบมาว่าใครเป็นคนฆ่าพี่สาวและหลานสาวของแทกูและก็ได้พบว่าหัวหน้าหยางนั่นเองที่เป็นคนทำเพราะเขากลัวแทกูย้ายสังกัดและเด็กๆก็จะตามเขาไปจนหัวหน้าหยางไม่เหลือใครสิ้นเสียงค่ะแทกูเดือดเลือดขึ้นหน้าเขาถาโถมพลังที่มีทั้งหมดต่อยหัวหน้าหยางด้วยความโกรธแค้นด้านหัวหน้าหยางก็ไม่ยอมค่ะเขาเองก็สู้กลับเช่นกันดูเหมือนแทกูจะได้เปรียบก็มีพวกมันคนนึงค่ะเอามีดมาแทงแทกูจนล้มไปอีกครั้งหนึ่งด้านหัวหน้ามาที่อยากมีบทมั่งค่ะเขาก็เข้ามาคุยกับแทกูแล้วก็แทงเขาอย่างโหดเหี้ยมจนแทกูล้มลงไปและตอนนี้เขาบาดเจ็บสาหัสเจียนตายแจยอนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะเธอแทบเสียสติเอาแต่ร้องไห้เธอเห็นแทกูล้มจึงรีบเข้ามาดูเขาเธอห้ามไม่ให้หัวหน้าหยางมาทำร้ายจนตัวเองก็ได้บาดเจ็บแล้วก็ถูกจับตัว หัวหน้าหยางเอามีดมาแทงที่คอแทกูต่อหน้าเธอ ตอนนี้แทกูค่ะได้จากไปแล้ว หัวหน้าหยางจะฆ่าแจยอนแต่หัวหน้ามาได้ห้ามเอาไว้ เพราะอีกไม่นานเธอก็ตาย จากนั้นค่ะพวกเขาก็เผาโกดังจนวอดวายแล้วแจยอนก็เดินออกมา เหมือนตอนนี้เธอไม่มีความรู้สึกใดๆหลงเหลืออีกแล้ว พวกอันธพาลค่ะกลับไปพักผ่อนแจยอนเองก็เช่นกันรุ่งเช้าค่ะเธอโทรหาเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งและก็ได้คำตอบว่าพวกนั้นออกไปกินข้าวที่ร้านอาหารทะเล ไม่รอช้าค่ะเธอจึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาที่ร้านอาหารแห่งนั้นทันที เธอเข้ามาในร้านก็พบว่ามีพวกอันธพาลจำนวนมากกำลังนั่งทานข้าวกันอย่างสนุกสนาน และเธอก็ล็อกประตู มีชายคนหนึ่งค่ะเดินมาหาเธอเซ้าซี้เธอและพวกเขาก็หัวเราะเยาะเธอ เธอมองด้วยสายตาอาฆาต จากนั้นค่ะเธอจึงกระหน่ำยิงพวกนั้นอย่างไม่ยั้งมือ พวกหัวหน้ามาและหัวหน้าหยางเปิดประตูออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าหยางที่กลัวจนหัวหดหลบอยู่ในห้อง หัวหน้ามาพยายามเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผล เธอกระหน่ำยิงหัวหน้าหยางที่อยู่ในห้องกับชายที่ฆ่าลุงของเธอ หัวหน้าหยางร้องขอชีวิต แต่ตอนนี้ค่ะใจยอนไม่รู้สึกเศร้าหรือเสียใจอะไรอีกต่อไปแล้ว แววตาของเธอนั้นเยือกเย็น แล้วเธอก็ยิงหัวหน้าหยางตายอย่างอนาถ เสร็จภารกิจค่ะ เธอขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาที่ชายหาด เธอยืนให้คลื่นซัด ฟังเพลงอย่างใจเย็น เสียงรถตำรวจมาใกล้ๆ แจยอนเลือกที่จะจบชีวิตกับปืนคู่ใจของเธอ และหนังก็จบลงค่ะ
หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ
ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ